สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Sport Glide ค่ะ สเปคของคันนี้เป็นรถปี 2022 ค่ะลูกค้ารถเจ้าของมือเดียวนะคะ รถศูนย์ AAS THAILAND นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ สำหรับเลขไมล์อยู่ที่ 7,633 ไมล์ค่ะ คันนี้ของแต่งจุกๆเลยนะคะลูกค้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวแอดมินไล่ให้ฟังเลยค่ะสำหรับสเปคของตัวรถนะคะ Sport Glide คันนี้ค่ะเป็นรถปี 2022 นะคะเป็นรถที่ผลิตเดือน 8 ปี 22 ค่ะโมเดล FLSB ก็คือ Sport Glide นะคะ Factory HDMC Thailand สำหรับ Sport Glide ค่ะเครื่องยนต์จะเป็น 107 CUBIC นะคะลูกค้าเป็น Milwaukee Eight ค่ะ 1,745 CC ตัวรถเป็นสีดำเงาเดิมๆจากโรงงาน มีชื่อสีว่า Vivid Black Deluxe นะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะเป็นลวดลายของปีตั้งแต่ปี 21-22 นะคะ ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นลวดลายใหม่แล้วค่ะ สำหรับของแต่งอย่างแรกเลยนะคะ ท่อนะคะ จะเป็นท่อทรง TRASK นะคะ ท่อเท่มากๆเลยค่ะ คันนี้ค่ะที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นปั้มเบรกค่ะลูกค้า ปั้มเบรกเป็น Brembo M4 นะคะ ทางหน้าแล้วก็หลังเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น Brembo M4 พร้อมขาจับของ Run Stock นะคะ บวกกับจานค่ะ จานก็เปลี่ยนมาเช่นเดียวกัน จานเป็นของ Galfer USA ทางหน้าแล้วก็หลังเช่นเดียวกันนะคะ กรองเป็น RSD หรือว่า Roland Sand Design ค่ะ คันนี้จูนคอม Direct Tune นะคะ ชุดโม่ง Club Style ค่ะลูกค้า บวกกับชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นบลูทูธค่ะ พร้อมกับลำโพงนะคะ เป็นของ ALPHA COUSTIC นะคะ ชุดตุ๊กตาค่ะ บวกกับแฮนด์ Club Style สูง 12 นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HART♠LUCK Made in USA ค่ะ เบาะเป็นเบาะตอนเดียว Club Style นะคะ แล้วก็พักเท้าคนขับเป็นของ Run Stock ค่ะ คันนี้ของแต่งจุกเลยค่ะ ได้ไปไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ เจ้าของเดิมค่ะ เจ้าของคนเดียวเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ หล่อๆเลยนะคะสำหรับ Sport Glide ก็จะมีกระเป๋า มาให้เรียบร้อยแล้วเป็นกระเป๋าจากศูนย์เลยนะคะ ตรงรุ่นเลยค่ะ รถปี 22 ค่ะลูกค้า เลขเกียร์ T22 สายหัวเทียนสีแดง Screaming Eagle นะคะ คาดกลางถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นคำว่า Sport Glide แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมือเบรกคลัตช์นะคะ สั้นๆแบบนี้ค่ะ 1F นะคะ ก็คือ one finger นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มือเบรกมือคลัตช์นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหน้า LED ด้วยนะคะ นี่ค่ะ รถศูนย์ AAS Harley Davidson นะคะ สำหรับราคาค่าตัวของน้องนะคะ ราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกค้า พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ